สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนคะวันนี้พบกับครูเล็กกับการอ่านแจกลูกสะกดคำสระอุ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโดยครูจุฑารัตน์พึ่งผล โรงเรียนบ้านชำฆ้อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตสอง สระอุเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ตำแหน่งของสระอุนะคะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะก่อนที่เราจะอ่านแจกลูกสะกดคำสระอุ เราไปอ่านพยัญชนะอักษรกลางเป็นการทบทวนกันอีกครั้งนะคะตามไปเลยค่ะเด็กๆอ่านอักษรกลางตามครูสองครั้งนะคะ ก ก จ จ ด ด ต ต บ บ ป ป อ อ สระอุ สระอุ กุ กออุกุ กุ กออุกุ จุ จออุจุ จุ จออุจุ หน้าต่อไปนะคะ ดุ ดออุดุ ดุ ดออุดุ ตุ ตออุตุ ตุ ตออุตุเก่งมากค่ะ หน้าต่อไปเลยค่ะเด็กๆอ่านตามให้ชัดเจนนะคะ บุ บออุบุ อีกครั้งค่ะ บุ บออุบุ ปุ ปออุปุ ปุ ปออุปุ อุ ออุอุ อุ ออุอุ เด็กๆอ่านกันเก่งทุกคนเลยนะคะ หน้าต่อไปนะคะเราไปอ่านเป็นคำกันค่ะ หน้านี้เรามาอ่านเป็นคำกันนะคะอ่านคำตามครูคำละสองครั้งค่ะ กุ กุ จุ จุ ดุ ดุ ตุ ตุ บุ บุ ปุ ปุ อุ อุ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คำสระอุนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านเป็นคำกันอีกหน้าหนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตาดี ตาดี กะดะ กะดะ อีกาดุ อีกาดุ กะปะ กะปะ กะปิ กะปิ ปีติ ปีติ อุตุ อุตุ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำที่นักเรียนอ่านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคำที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วในสระอะ สระอา สระอิ สระอี วันนี้เป็นสระอุ เป็นคำใหม่ เด็กๆต้องกลับไปฝึกอ่านเพื่อความคล่องแคล่วและแม่นยำนะคะ สำหรับคลิปการอ่านสระอุ ให้เด็กๆไปอ่านแล้วอัดคลิปส่งมาให้ครูด้วย สำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ